โดยกับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนเด้อมื้อนี้ก็มาพบพ่อน้องเหล็กแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาพบพ่อกันกะ สิมาขวัดถ่านซอยแม่คือเก่าแหล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อวานนี้ก็ขวัดแล้วก็มามื้อนี้ก็ ขวัดอีกเนาะพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้ว่าสิขวัดเบิดหรือบ่เนาะพี่น้องก็เบิ่งไปก่อนพี่น้องเอ้ยอ่ะ โดยเนาะ มื้อนี้สวยแล้วบ่ได้เช้าปานใดพี่น้อง เป็นเวลาแปดโมงแล้วพี่น้องเอ้ยโดย เริ่มแดดออกเลย จะว่าแดดสิฮ้อนไปจักเนาะพี่น้องเอ้ยวันนี้ มาเด้แม่เพิ่นกำลังส่วนขี้ดินออกเนาะพี่น้อง กำลังสิขวัดสวยๆหน่อยหนึ่งเด้อมื้อนี้ โดย มามื้อวานนี้ยังบ่ไหม้เบิดปานใดทั้งหัวมัน มานอนอีกคืนหนึ่งบัดนี้ ไหม้เบิดเลยบัดนี้พี่น้อง จนควันบ่ออกเลย จากไผมันสิหมดแล้วบ่เนาะหรือยัง ขวัดทั้งหัวเบิดแล้วก็เบิดเลยบัดนี้ เดี๋ยวเนาะทานพี่น้อง มาทางหัวมันอันมันหากระไหม่เบิดพอดีเมื่อคืนนี่แหละมันไหม่เบิด มันโยบลงเบิดเลย เกิดไพ่บัดนี้พี่น้อย ทางน้องเหลก็สิไปตักน้ำมาหมอดไพ่ก่อนพี่น้องผู้ควันตัวตวดอยู่ อยู่เซโลคือน้องลิ้นเพิ่นอยู่อะไรพี่น้อง โดย ตักน้ำหากะมาบัดนี้พี่น้อง มามีแม่เพิ่นขวัดออกได้หลายเติบแล้ว ส่วนขี้ดินออกอีกบัดนี้ มันอยากมืดๆเด้อพี่น้องเอ้ย ถ่านงามๆ มันอยากเกิดภัยแบบนี้ มีภัยทั้งหัวมันสิ
มามาพี่
เอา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  ทางหัวมันมีภัยแบบนี้ เกิดภัยหลายบัดนี้ โอ้ เบิ่งไผ่ สบายดีหำ
สบายดี
<laughs> หนามัน สน เก็บหนามันไว้ เบิ่งไพ่ด้วยล่ะน้อย มีบ่ไพ่นะ เห็นบ่
เป็นหยังดี
อืมเกิดภัยอีกแล้วบัดนี้ มันฮ้อน เออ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 ใส่ดับเลย ตาอ้าวลมพร้อมอืมทางพุ่นก็เกิดอีกแล้วบัดนี้ควัดออกมาใหม่ฮ้อนๆพี่น้อง ก็เลยเกิดภัยอึบเขี่ยมันก่อนเออเออโอ้ยฮ้อนเนาะนี่ไงปลาตัวผู้ความฮ้อนของมันเคลียร์ให้แน่ตัวนี้นะเดี๋ยวมันบ่มอดปลาเกิดภัยหลายเลยเอ้าโคตรก็ยังบ่ถึกเอาไปเอามาสิได้มอดแต่ไผ่นี่แหละเนาะ สบายดีน้องละน้อย
สบายดี
อ่าตัวสุดคืองามแต่น้อ <laughs> น้องละน้อย เตะไพ่อีกเลยเห็นว่าละน้อยฮะ นี่นี่ โอ้เกิดแต่ไพ่แบบนี้
ไปหาเบิ่ง มีใครแบบ
บนได้ควันควันละแม่โลดฮะ ทางหัวมันมีไพ่ลาย มันหากระสุดเมื่อคืน หากระสุดเมื่อคืนนี่แหละ คืนสุดท้ายเลย
เก็บเลยบ่เบิ่ง
ปลามันเย็นก่อนละมันยังบ่เย็น มันยังเกิดไพ่อยู่นี่
นี่
มาเก็บไพ่ใหม่กระสอบแล้ว <laughs> มันยังห่อนอยู่
ดินออก
ไพ่บ่ คนละน้อย ถามคือมีจิลีเนาะละน้อยก็ได้
บ่มีนะ
อันนี้โอนี่ เบิ่งเด้อเบิ่งแล้วก็โฮดซอยแม่เด้อ ฐานงามๆทางหัวมันงามอยู่แล้วเนาะพี่น้อง งามๆก่อนบักใหญ่บักใหญ่ อ่ะ <laughs> ตักน้ำไปหด ปลอดภัย เบิ่งพี่น้อง เกิดภัยหลายๆเพราะว่า คืนสุดท้ายเลยแต่ละเถื่อแบบ ทางปากจูดทางกลางมันที่ว่าควัดอันตัวควัดแล้วนะ จงไว้บักหลายๆมือภัยมันก็เลยมอดพี่น้อง ที่ว่าเมื่อคืนนี่พอดีมันไหม้ทางหัวมันสุดเลย มาขวัดบัดนี้พอดีมัน ภัยยังบ่มอดเบิดมันก็เกิดภัย เกิดภัยหลาย มอดจนสิบ่ทันหมดเลยพี่น้อง อ่ะโดยเนาะจากคลิปนี้ทางน้องแหล่สิขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อน ถ้าน้องแหล่ว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อก็ขอบใจทางพ่อแม่พี่น้องที่รับชมคลิปของน้องแหล่ตั้งแต่ต้นจนจบที่บ่ความโฆษณาจากคลิปนี้ก็สิขอลาไปก่อน ขอกล่าวคำว่าสบายดี